Turbo Ranger กัน
เทอร์โบเรนเจอร์
มันจะเป็นซีรีส์ที่เป็นรถ
รถรวมร่างกันเป็นหุ่น
ใช่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ครับ RoboCafe ครับผม by Thai Collector ครับ
ครับ
วันนี้ มาดู Turbo Ranger กัน
เทอร์โบเรนเจอร์
มันจะเป็นซีรีส์ที่เป็นรถ
รถรวมร่างกันเป็นหุ่น
ใช่เป็นรถรวมร่าง
รถรวมกันเป็นหุ่น
รู้สึกมันจะฉายอยู่ช่องถ้าผมจำไม่ผิดช่อง3หรือช่อง7นี่แหละ มันก็มีอยู่แค่นี้
มีอยู่แค่นี้แหละไม่3ก็7
<laughs> คือทีนี้ วันนี้จะเอา Turbo Robo มาให้ดู
อ่า
อาจจะ ไม่ได้ครบไม่ได้อะไรแต่ว่าเดี๋ยวเหมือนเดิม เดี๋ยว insert ในกล่องครบๆให้ดูอันนี้เรามาประกอบ
อ่า เดี๋ยว insert ให้ดู
มาเล่นกันแล้วก็
ให้ ได้อรรถรสการเล่นหุ่นรวมร่าง หุ่นเซนไตนี่แหละ
มีบางตัวต้องระวังอะไรตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จุดระวัง
ใช่ คือ อันนี้มันจะเป็นรถ5ลำตอนที่มันออกมามันก็คือมันก็รวมร่างธรรมดาแต่ในเรื่องผมเทอร์โบผม
อืม อืม
จำ
อ่าอ๋ออย่าถามเรื่องกับพี่
ไม่ค่อยได้ <laughs> ถ้าไอ้นี่ของมันก็หุ่นของมันในเรื่องมันจะมีอยู่3ตัว
อืม
มันจะมีตัว Turbo Robo
อืม
ตัวเทอร์โบลากา
อ่า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นเทอร์โบบิลเดอร์เทอร์โบบิลเดอร์นี่จะเป็นฐาน
แล้วก็ อ่าฮะ อ่า
แต่ลูกเล่นมันก็ คือจะแปลงร่างได้
ถ้าฐานนี้ก็ต้องอลังการเหมือนคลิป
โอ้โห
ที่แล้วอีกว่าเนี่ย ต้องมีมาจัดให้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูมีมาให้ดูมีมาให้ดู
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ค่อยๆอันนี้เป็นน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มโอเค
ก็คือ อย่างนี้ ภาคนี้มันเป็น5ตัว
อืมเออนะมันสลับไปมาสามตัวห้าตัวสามตัวห้าตัว
อย่างของไฟโลโบคลิปที่แล้วเรา
สามตัวก่อน
3ตัวใช่อันนี้ก็เป็น5ตัว
อ่า อ่า
การประกอบการเล่นอะไรซีรีส์นี้จะค่อนข้างแบบไม่ค่อย
ไม่มีอะไร
น่ากังวลอะไรเท่าไหร่จะมีอยู่
อ่าคือง่ายๆใช่ไหม
อย่างเดียวคือหาย
อ่าหายเดี๋ยวเรามาบอกกันว่าอะไรหายเนาะอุปกรณ์อะไรหาย
จะเป็น อุปกรณ์อะไรเงี้ยอ่ะงั้นเดี๋ยว
อ้าวซอยเริ่มเลย
ประกอบให้ดูเลย อย่างนี้
คือไอเนี้ยมันแปลงแค่รถรวมกันเป็นหุ่นไม่มีโหมดพิเศษนะไม่มีโหมดหัวลากอะไรนะ
ใช่ ใช่ ไม่มีพี่
<laughs>
อันนี้ง่ายอันนี้คือท่อนขาก็แยกออกมา
อ๋อ ก็ตรงส่วน
แล้วก็ดึงแล้วก็เปิดปึ๊บ อ๋อ
อืม
ขยับมันออกแล้วก็เอาอันนี้พับขึ้นมา แล้วก็ดึงเป็นตัวล็อกตัวนี้เป็นตัวล็อก
อ๋อ อ๋อเพื่อที่จะไปเสียบ
เพื่อที่จะใส่ใช่พี่
ตรงเนี้ย
ส่วนข้างนี้เหมือนกัน เปิดก่อนเปิด แล้วก็มีสวิตช์สับ ปึ๊บ
อืม
ให้มันแยกออก แล้วก็ดันตัวล็อกออกมา
อืม
แค่นี้เอง
อ่า
เราคาเอาไว้อย่างนี้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวค่อยมาประกอบ
คือประกอบมันก็เป็นทริคอีกเหมือนกัน
อ๋อโอเค
บางคนก็จะพับลงอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันพับลงมันอันตราย
งั้น อ๋อ อ่า
เวลาล้มแล้วเดี๋ยวมันอาจจะหัก
หักอืม
เราใส่ไปก่อน
ต้องเชื่อ
เราใส่ลงไปเลยกดลงไปเลยปึ๊บ
ใส่ไปอย่างนี้เลย
ใช่
เออใส่ง่ายมากเลย
แล้วก็ส่วนตัวนี้ เราเก็บขาไปก่อน ส่วนตัวนี้อันเนี้ย มันเป็นแพ็คหลัง
อืม
แพ็คหลังมันก็คือโล่เราสไลด์มันออกมาก่อน แล้วเราก็ดึงขึ้นมา
อืม
อย่างนี้เลยดึงขึ้นมาแบบ มันจะเป็นแบบคล้ายๆเขี้ยว ล็อก
อ๋อ
นี่ดึงสไลด์ถอยหลังแล้วก็เอาออกมา
อ่า ถอยหลังแล้วดึงขึ้น
ใช่เพราะมันเป็นเขี้ยวล็อกนี้
อ๋อเขี้ยวมันงับเข้าไป
เขี้ยวมันงับเข้าไป
นี้ดึงมาแล้วค่อยเอาขึ้นได้
เวลาใส่เราก็ ไอ้นี่เสร็จปุ๊บเราก็ดันเข้าไป
ดันเข้าไปโอเค
สไลด์เดินหน้า แล้วเราก็พับล้อเก็บนะครับพับล้อเก็บ
อืม
พับล้อเก็บนี้ก่อน
อืม
แยกแขนออกมา ชึบ
โอ้โห
แยกแขน
รุนแรงรุนแรง
แล้วแขนมันจะดึงได้นิดนึง สองข้างแขนจะดึงได้นิดนึง
โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็พับมาเป็น
ทีนี้ ท่อนน่องเสร็จปุ๊บ เราลุ้งหลัง เราหมุนล้อกลับ
อืม
หมุนล้อกลับอย่างนี้ให้มันไปอยู่ข้างหลังนี้
อ๋อโอเค
เราหมุนล้อกลับให้มันไปอยู่ข้างหลังนี้ มันก็จะเป็นรูปแบบลักษณะอย่างนี้นะครับ
อืม
เป็นไอ้นี่ แล้วเราก็ เอา ขาใส่มันลงไป อาจจะต้องกดสวิตช์ข้างหลังนิดนึงเพื่อให้มันลงล็อก
อืม ไอ้ตรงสีเหลืองๆนี้ใช่ไหม
ใช่พี่เพื่อให้มันลงล็อก
อ่า
แล้วเราก็ปล่อยพอมันลงล็อกเสร็จก็ปล่อยมันแน่นเลย
อ๋อโอเค พอกดแล้วมันจะมีตัวเขี้ยว
ใช่เขี้ยวมันเป็นตัวล็อก
ก็คือกดช่วยอ่ะ
ใช่
อย่าไปดันเพราะเก่าละ งานเก่าต้องช่วยทนุถนอมมันหน่อย อย่าไปรุนแรงกับมัน
อย่างนี้นะครับแล้วที่บอกว่าไอ้ข้างหลังเนี่ยไม่ต้องพับ
อืม
คือเพื่อที่ให้มันอยู่ลักษณะอย่างนี้
อ๋อแต่บางคนพับ
บางคนจะพับลงมา
แต่ถ้าล้มไปมันอาจจะ
มันอาจจะหักได้
หักอ๋อโอเคเขามันมีไอ้ตรงนี้คอย
เราอยู่ในลักษณะนี้
save ไว้ให้อยู่
ใช่
โอเค
แล้วก็
อ่ะ
คือตรงนี้
ตรงนี้มีอะไร
มันจะเป็นจอยมันจะเป็นกิฟ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นกิฟเนี้ย
อ๋อ โอเค
กิฟตรงเนี้ยจะต้องระวังนิดนึง มันจะหักใช่ครับ
ค่อยๆดึงใช่ไหม
แล้วก็สไลด์มันออกมา
อืม
สไลด์แล้วก็
อ๋อก็เป็นส่วนหัว
ค่อย แล้วเราดันหัวขึ้นมานิดนึง
อ่า
มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ แค่นี้เองแล้วเราก็ครอบ
อ๋อ หัวรถก็มาเป็นหน้าอก
เข้าไป ใช่
อืม
ครอบเข้าไปตรงล้อ
ตรงล้อที่เมื่อกี้เราหมุนขึ้นมา
ใช่
อ่า
เสร็จปุ๊บ ให้มันอยู่นะ
มีเขี้ยว
แล้วมันจะมีเขี้ยวอยู่ข้างหน้ายึดอีกอันหนึ่ง
ยึดใช่ไหม อ่าโอเคเห็นละตรงนี้
เขี้ยวข้างหน้าตรงนี้ เขี้ยวอันนี้ก็ต้องระวังนะเวลาถอด
อ่าฮะตอนใส่ไม่เท่าไหร่ตอนถอดต้องค่อย
ตอนใส่ไม่เท่าไหร่ ตอนถอดต้องค่อยๆเพราะว่าเขี้ยวตัวนี้มีโอกาสหักเหมือนกัน
ๆอืม
ที่เจอหักนะมันจะมีเขี้ยว
อืม
มีกิฟตรงนี้
เก็บเก็บอืม
แล้วก็มีตรงนี้หัก
ตรงไหนเอ่ย
ตรงแกนพลาสติกเนี่ย
อ๋อ
มันจะหักแล้วมันจะหลุดออกมา
โอเคโอเค อ่า
อันนี้เรียบร้อย เป็น Turbo Robo แล้ว accessory ของเขามันจะมีดาบกับโล่
อ่าปกติของเซนไต
ใช่อันนี้คือโล่ที่อยู่ข้างหลังรถบรรทุก
อืม อ๋อ
เราก็เปิดมันออกมาเลย เปิดมันออกมามันจะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้
อืมแล้วก็
ให้มันถือ
โอเค แล้วก็ดาบ
โชเดะ แล้วก็ดาบปึ๊บ อันนี้คือดาบอาจจะลอกๆหน่อยงอด้วย
อืม ถ้าลอกๆอย่างเงี้ยของแท้
ของแท้
<laughs> ถ้าสวยๆของปลอม
ทีนี้ <laughs> อย่างนี้ มันจะเลื่อนอย่างนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยเกิดตั้งไว้ทำไงล่วงอีก เดี๋ยวเหมือนโลโบเซนของลุงเจอีก
เพราะฉะนั้น มันจะมีรองเท้าอันนี้ก็เป็นรองเท้าเหมือนกันเหมือนคล้ายๆไฟโลโบ
อ๋อรองเท้ารองเท้าเออฮะ
เราก็ใส่มันลงไป เราก็ใส่มันลงไป
อ๋อ ก็แค่วางเฉยๆมีตัวกิฟยึด
มันก็จะมีกิฟ ข้างกิฟยึดข้างใน
ก็อัดตึกเข้าไป ผิดด้านปะผิดด้านผิดด้าน
ผิดด้านโทษที
อ่า
นี่ ฟืบ
จบ
เรียบร้อย
โอ้โห
เทอร์โบโรโบ
Turbo Robo
ทีนี้ พอมันสู้ไปกลางๆเรื่อง
ตามเนื้อเรื่องจะมีหุ่นผู้ช่วยไหม
ตามเนื้อเรื่อง จะมีหุ่นผู้ช่วยออกมา หุ่นผู้ช่วยมันคือ
<laughs> คืออะไรเอ่ย อ๋อคราวนี้เป็นยาน